ตอนนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วพี่คิดว่าคริสต์มาสมันคือวันของใครเหรอครับ
อ๋อ <laughs> ซานตาคลอสเหรอไม่ใช่
ซานตาคลอสไม่ใช่ครับพี่คริสต์มาสเนี่ยความหมายจริงๆเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของพระเยซูครับพี่
ได้ อ๋อ
พี่เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลย
<laughs> ผมอยากจะบอกว่าพระเยซูเนี่ยในความเชื่อของคริสเตียนใช่ไหมครับลงมาเพื่อที่ว่าจะยกบาปผิดกรรมเวรต่างๆของเราเนี่ยไปไว้ที่บนกางเขน
<laughs> อ๋อ
พี่คิดว่าพี่มีบาปผิดกรรมเวรอะไรต่างๆ ที่เราทำมาบ้างไหมครับ
ครับ
แล้วพี่เชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหมครับปกติ
เชื่อครับ
เชื่อใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาพี่คิดว่าเราจะไปที่ไหนครับ
ครับครับ
ระหว่างนรกสวรรค์
น่าจะนรก
<laughs> ผมอยากจะบอกว่าความหมายของคริสต์มาสจริงๆเนี่ยมันเป็นความหมายของพระเยซู พระเจ้าเนี่ยไปสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขนเนี่ยเพื่อที่จะยกบาปผิดกรรมเวรของไปไว้ตรงนั้นพูดง่ายๆเนี่ยบาปผิดที่พี่บอกว่าเราอาจจะเคยทำนู่นนี่นั่นมา ตามความเชื่อของเราเนี่ยเราไม่สามารถลบล้างบาปของเราได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อาจจะทำความดีเพื่อที่กลบความบาปแต่ความบาปมันยังอยู่ ผมอยากจะบอกพี่ว่าในวันนี้เนี่ย
ใช่